โอ้ ปวดแต่ว่า ตะวันฉายมองเขาหน่อยเหมือนเขาไม่มีค่าตะวันฉาย มองเขาหน่อยเขาเท่ไหม เป็นไงเท่ไหม <laughs> ว่า มียาช่วยไหมมียาช่วยไหม <laughs>
คนเลื่อนคนอันนั้นมันยิ้มมุ้ยเลย ยิ้มทำไม เขาพูดอย่างนี้กับตะวันฉายยิ้มทำไม เนี่ย ก็รุนเลตลอดเลยตากล้องดูเลย นี่แหละ15โป้ครับเนี่ย นี่เขานับแบบนี้นะ1 2 3 15โป้ง เกินไหม เกิน ถึงกับลิ้นปีแตกลิ้นปีก็ได้ ตากล้องยิ้มบุ้ยไปเลย ชอบคนหล่อระวังอกหัก คุณชอบคนหล่อระวังคุณจะอกหัก ชอบคนหล่อระวังจะอกหัก
อะไรนะคะ
ชอบคนหล่อระวังจะอกหัก
อะไรนะคะ
ชอบคนหล่อระวังจะอกหัก
อานนท์
ตลอดนะหรอ
อดซ่อนบนรุ่นนี้
วันนี้เดี๋ยวดูคนเดียวใช่ไหม
12โป่ง12โป่ง